สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ป้าแจ๋วน้องนาริตะจังนะคะ มาเบิ่งนาริตะค่ะสะของผู้เดียวคน เล่นแล้วก็สะผู้เดียวจ้า สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะนาริตะทำอะไรคะลูก อ่ะยิ้มฟันสวยก่อน ยิ้มโชว์ฟันสวยก่อนสิคะ โอ้ยจะไปเห็นอีหยังอะ โอ้โหโห คือสะแต่ว่าโห สะโพด โอ้ยคือสะแท้ไหมไง ฮะ เบิ่งค่ะของเห็นก่อน เอาใส่กระต่ายให้ก่อนเออโอ้ยมีหอด โอ้ยมีหอดรถซุกน้อง โอ้ย นี่ตาเฮ็ดอีหยัง โอ้ยเบิ่งเอาออกลูกสิค่ะข้อสิค่ะข้อปล่อยปล่อย ปล่อยก่อน <laughs> จะเป็นเจ้าสรรหา เล่นผู้เดียวจ้าไม่มีเพื่อนเล่นเลยอะโทรหาคุณแม่ได้ไหมคะโทรหาคุณแม่จ๋าค่ะ เดี๋ยวโทรหาแม่จ๋าค่ะ ฮัลโหล โทรดูสิค่ะมีใครรับสายหนูไหม ฮัลโหลฮัลโหล บ่โทรสมลูก หนูโตเป็นสาวแล้วนะคะ หยุดค่ะ หยุด <laughs> นี่ตาจะกวนป่าเด้อ สวัสดีค่ะ เรียกหาคุณลุงหน่อยค่ะลุงไปไหนลุงนะ ลุง เป็นผู้เดียวค่ะโอ้บริเปลี่ยนบ่แค่นะคะหกคือเก่า สะอย่างเดียว โอ้ เหมือนเปลี่ยนกะสะ นี่อ่ะยิ้มสวยก่อนยิ้มโชว์ฟันสวยก่อน อ่ะยิ้มฟันสวยยังไงคะ ยิ้มฟันสวยยังไงคะยิ้มสวย โอ้ยสิของขาจะของหล่นอยู่หนู ตาคือหิวเขาเถอะลูก เอาไปแล้ววันนะ ฮะ โอ้ยไปแล้วค่ะ บุญ ยิ้มโชว์ฟันสวยก่อน นี่ นี่นี่ ไม่มีเพื่อนเล่นค่ะ ค่ำแล้วก็เล่นผู้เดียว คุณลุง ลุงเพิ่นไปล้างเห็ดอยู่ข้างนอกจ้ะ คุณลุงไปล้างเห็ดละโงกจ้า อิหยังล่ะลูก มันแข้งบ่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ปลาให้มันสิเสียบ แมงแคงนะเนี่ย แมงแคงเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ย ดูปากก็หิวข้าวเลยลูก จักเล่นอิหยัง Up and down <laughs> อุ๊ยเนาะ ทาปลาเดี๋ยวปากเฟะที่เขาเด้อ ชิวชิว หน้าผู้ใดนี่นะ ฮะ เบิ่งหน้า โอ้ โอ้ อินดา ไม่ต้อง ปลากระจ้องแลมอง หอยปูปลา กาบ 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 เบิ่งหน้าเพิ่น มีหอยปูปลา กาบ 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 นาริตะอาบน้ำในคลอง ตากระจ้องแลมอง มีหอยปูปลา เอาแค่นี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป้าแจ๋วน้องนาริตะด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บด้วยค่ะ